อู้ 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 ข้างหน้า ข้างหน้า อู้ โอ้โห นี่ นี่ โอ้โห แรงดึงครับ ผมเจอรูหนึ่งครับ นี่ครับ ไม่รู้ว่ารูปลาไหลหรือว่ารูปูนะครับ แต่ก็ใส่เบ็ดไปแล้วแหละ เมื่อคืนครับ ทักทายตอนดึกครับผม ใส่เบ็ดเพิ่งเสร็จครับผม เอ้ย ใส่เบ็ดเสร็จแล้วครับ ไปจับเขียดมาครับ นี่เขียด นี่ฮะ แล้วก็เอาเบ็ดมาเพิ่มอีก 10 หลังครับ ใส่ไปแล้วห้า เอามาใส่เหยื่อปูครับ เห็นหมายมันสวยก็เลยนี่มา เอาเบ็ดเดิมทีมาเอามา 25 หลังครับผม เอามาเพิ่มอีก 10 ก็เป็น 35 นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูเบ็ดกันนะครับ ดูได้ประมาณสองสามหลังแล้วล่ะ นี่ครับ นี่ยังนิ่งอยู่เลย อันนี้ครั้งแรกนอนอยู่ เหมือนจะโดนปลาตีมั้งนี่ นี่ฮะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูปลากันครับ เผื่อเหยื่อหมด เจอไม้สวยๆ แล้วก็ใส่เหยื่อปูครับ หมายนี้น่าจะได้ลุ้นปลาช่อนใหญ่อยู่ ปีที่แล้วมาใส่หมายนี้แหละ ปลาช่อนใหญ่เยอะมากครับผม ไป เพราะว่ามีสระใกล้ๆ นี้เต็มไปหมดเลยครับ ไปครับ เดินมาดู แทงแทงแทง ขอให้มันหมานตื้อ ให้มันหมานหมาน มันอยู่ อ้าว ผมใส่ตรงนี้มาคันหนึ่ง เฮ้ย เอ้า ทำไมเป็นเงี้ย ปูกินหรอ นี่ปู อ้าว ปูไม่ได้กินนี่นาทุกคน ดูปู โอ้โห ไอ้ทิศ โอ้โห ติดปลาช่อนใหญ่ครับ ขอดูหน่อยครับ อู้ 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 อุ้ย ดิ้นครับ ดิ้น โอ้โห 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 เบ้อเร่อเลยครับ โอ้โห โอ้ย เห็นอยู่เฉยๆ ครับ นึกว่าปูกัดครับ ที่ไหนได้ ไอ้ช่อนใหญ่ครับผม โอ้ ส่ำแขนนะครับ อ่ะ นี่ครับผม เบ้อเร่อเลยครับ โอ้โห สุดยอด โอ้โห จุกหน่อย โอ้ เดี๋ยวหลุด เดี๋ยวหลุด นี่ครับ โอ้โห เดี๋ยวแพ็คครับผม เดี๋ยวแพ็คเสร็จเดี๋ยวถ่ายดูอีกที โอ้ กลัวหลุดครับผม ว้า นั่ง เอ้ย มันไม่ค่อยดิ้นนะ ไม่เหมือนตัวเล็ก ตัวเล็กนี่ดิ้นดีจังเลย อันนี้ว่ายวูดวูดวูด ผมดูแล้วไม่ใช่ปลาลูกคอกนะครับผม นี่ฮะ อ่ะ เดี๋ยวแพ็คก่อนครับผม โอ้ ไซส์ใหญ่ครับ โอ้ เกือบส่ำแขนครับผม อู้ จ้อยนุ่ย อ่ะ โอเคครับทุกคน เจอคันนี้ดึงยึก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 ครับ ผมไม่รู้ว่าเป็นปูหรืออะไรนะ เฮ้ย ไม่ใช่เว้ย ไม่ใช่ปู โอ้ย ช่อน โอ้ แต้มสองครับ มาแล้วครับ <laughs> นึกว่าปู โอ้ แล้วกลืนลึกอยู่นะ เบ็ดเล็กครับ โอ้โห อ่ะ มันพี่น้อง สองแต้มนะครับผม เดินมาได้ยินเสียงปลาตีครับพี่น้องครับ เดี๋ยวขอวางถังก่อน ถังนี้จะเอาไปใส่เหยื่อปูครับ เดี๋ยวอีกคันหนึ่ง อีกคันหนึ่งเป็นเหยื่อเขียดครับผม โอ้ย จะมดกัดอีก ขออภัยครับ ผมใส่ไว้สองคันนะ เสียงตีดังชัดเจนเลยครับ ไม่รู้ โอ้ ข้างหน้า ข้างหน้า โอ้โห นี่ นี่ โอ้โห แรงดึงครับ ดูว่าตัวสวยไหม โอ้ ใช้ได้ครับผม นี่ครับ โอ้โห ไป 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 เดี๋ยวไปข้าง ไปนั่นก่อน โอ้ มาแล้ว มาแล้ว โอ้ เดินก็จะล้มครับ พื้นลื่น ฝนตก นี่ โอ้ มาขนาดครับ สามแต้มนะครับผม โอ้ อันนี้ใสสวยครับ กินไม่ลึกเท่าไหร่ ปลดง่ายอยู่ สามแต้มนะครับ มันๆ ครับผม ผมเจอรูหนึ่งครับ นี่ครับ ไม่รู้ว่ารูปลาไหลหรือว่ารูปูนะครับ แต่ก็ใส่เบ็ดไปแล้วแหละนะครับ นี่ แล้วอันนี้ก็ใส่เหยื่อปูไว้ ไม่รู้ว่าพรานรันจะพามาอีกไหมนะครับผม หรือว่าจะรอมาดูกุ้งตอนเช้าครับ แต่ว่าก็มีลูกปูลูกเล็ก ลูกปูตัวเล็กมาด้วยเว้ย <laughs> มาลุ้นกันตอนเช้าครับ ว่าใช่ไม่ใช่ หรือไม่ก็อาจจะได้มายามอีกรอบหนึ่งนะครับผม แต่ผมก็ใส่ปักไว้แล้วแหละนะครับ ถ้าใช่นี่คือถึงจะออกมานอกรูนะครับ แต่ก็ไปไหนไม่ได้หรอกนะ แต่ถ้าไม่ใช่ก็ไม่เป็นไร อ่ะ ทุกคน พักเหนื่อยก่อนกลับบ้านครับ ตอนนี้ 5 ทุ่มแล้ว ได้มาคนละสามแต้ม เหมือนนัดกันมาเลยทุกคน ไซส์ปลาเกือบเท่ากันเลย
เท่ากันนะ สูสีเลยครับวันนี้
สูสี ได้ใหญ่คนละตัว แล้วก็ตัวเล็กสองตัว ปลากินดีมากเนาะ เทียบกับคลิปเมื่อวานเนี่ย
หมูกำลังกัดเลยครับ กัดดีขนาดครับ
แต่ของผมเนี่ยเงียบๆ นะ ไม่ค่อยมีเสียง แทบไม่ได้ยินเสียงปลาตีเลย
นี่ตีบ้วนตลอดเลยครับ ตีบ้วนตลอดเลย แล้วก็หลุด โอ้ หลุดหลายคันอยู่ครับ
หลุดแล้วมั้ง
หลุดประมาณสักสามคันเนี่ยแหละ
โอ้
มีเขียดกระต่ายด้วยครับเขียดตายผมก็ใส่ จมเลย ใส่เอาปลาไหล
ใส่ติดพื้นจะอะไรเนาะ
หรือไม่ก็ให้อาหารปู
<laughs> ปูเยอะ เขาไม่ซื้อหรอกเขาใส่เบ็ดเยอะใส่กี่คัน40 คันได้ไหม
ตอนเย็นเนี่ย30แล้วก็เอามาเพิ่มอีกสัก10 คันเนี่ยครับ เป็นประมาณ40ป่ะตีไป40
40 คัน กินถั่วครับกินถั่ว
ถั่วแดงดี
ท่านจรัญ มา ถั่วดิน
ถั่วดินครับของ
ประมาณไปก็ไปอาบน้ำนอนโอ้ พรุ่งนี้จะมาแต่เช้าเลย
ไปเช้ามืดเลยนะรุ่นแต้มกันได้
กินแต้มกัน
ได้อยู่ใส่โลครับ มีรางสังหรณ์ไว้ใส่โลอยู่
เฮ้ยนี่ก็เกือบเดี๋ยวนะนี่ไอตัวนี้ที่ได้เนี่ยวัน4 ขีด 5 ขีดแล้วเนี่ย ครึ่งโลได้เลย
ดูฟางหน่อยไหม
เนาะเอามา สั่งกันสักหน่อยครับ
เอาตัวใหญ่สุดเลย
มาตัวใหญ่สุดเลย
ตัวใหญ่สุด
มาดูว่าใครจะใหญ่กว่ากัน
ครับ
โอ้
โห กำไม่หุ้มเลย
กำไม่หุ้ม
ภาษาอีสานเนี่ยกำไม่หุ้มแล้วครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมมัดนี่ก่อน
โอ้โห
เท่โอ้
เอามาขู่กันเลยเนี่ย
ไหนขอดูของท่านหน่อย เขาจะบอกโอ้
ปลากันเด้อ
นี่ อ้วนตึ๊บเลยแม่ลัน จริงดูแล้วไม่ใช่ปลาลูกคอกนะครับ
เช็คดูเหมือนกันครับไม่เจอ ลูกมัน
ปลา กินกันไม่ลงเฮ้ย
สูสีมากเลยครับ
นี่แต่ของนี่อ้วนเฮ้ยพอๆเลย
ของหมาอ้วนกว่าหน่อยนึง
โอ้โหดูคน
ที่ผังครับ
ดูหัวเจ้าดู
เฮ้ยอย่าดิ้นอย่าดิ้นตามเขาโอ้โห อย่าดิ้นตาม
นี่โอ้ โอ้ย
โอเคครับไซส์ใหญ่ซะแล้ว ไซส์เล็กได้บัดนี้ไซส์เล็กสุดเด้อ เล็กสุดไม่ค่อยมีครับผม
นี่
คุยไปก่อน
นี่เล็กสุดครับผมตัวที่สอง แก้มที่สองครับ
ขาดอีกกี่โล
ขาดอีก9 ขีดครึ่ง
9 ขีดครึ่ง
9 ขีดอีกครึ่งอีกครึ่งขีด
นี่ครับ
พอจะถึงโล
สู้ผมไม่ได้ครับ นี่
โอ้ยบอกเฮ้ยพอๆกันเลย
โอ้ อะไร
เนี่ยเหมือนนัดกันมาเลยทุกคนโอ้
วันนี้เหมือนนัดกันมาเลยครับ โอ้โห
โอ้
ขาดอีก9 ขีดครึ่งเหมือนกันแหละ
เจอกันตอนเช้าครับมันๆครับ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 
ครับผม
จุงกระไอแม่มองปนกรุบเคลียร์ครับผม สวัสดี FC พี่น้องทุกคนครับ เมื่อคืนผมมาใส่เบ็ดนะครับ ก็อย่างที่เห็น เมื่อคืนมาใส่เบ็ดไว้ ความจริงไปใส่อีกหมายหนึ่งไปกับพรานรันครับ แต่ว่าดูหมายแล้วไม่สวยพรานรันเลยพาย้ายมาหมายนี้นะครับผม ก็ใส่เสร็จก็กลับไปกินข้าวก็มาดูเบ็ด ได้ไปคนละ3แต้มนะครับ ก็ถ่ายไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะ แต่ว่าตอนใส่ไม่ได้ถ่าย <laughs> ก็ถ่ายไม่ทันมันจะตื้อแล้วครับผมไปเดี๋ยวเราไปลุ้นกัน โอ้ลุ้นมันหน่อยเมื่อคืน ปลากัดดีมากเลย แล้วก็ตอนกลับมาก็เอาเหยื่อเขียเหยื่อไอเบ็ดยาวใส่เหยื่อปูอีก10คัน ว้าวลุ้นกันว่าจะเป็นเส้นใดครับผมน้ำมันลึกหมายมันสวยก็เลยใส่เพิ่มครับไปดูนะครับ ของพรานรันครับ
เหมาเอ้ย มันปูบ่
โอ้ดูผลงานได้ที่จรัญเทบ้านนันสานะครับ
โอ้ ข้างขวดตำแตกโอ้ตำแตก
<laughs> ว้ามาตื่นเต้นเหลือเกินครับวันนี้ครับ หลังจากเมื่อคืน ได้คนละ3แต้มโอ้ยอย่างกันนัดกันไว้ครับไซส์เท่ากันเลย ตรงนี้คันแรกที่เป็นปู มิดจัด นิมซิ่งครับ เหมือนเดิม ตรงนี้ล่ะ เหมือนเดิมครับ ต่อครับเมื่อวานไม่ได้ใส่ไม่ตอนใส่ไม่ได้มาถ่ายเมื่อวาน กว่าจะออกไปดูหมายก็6 โมงกว่านะครับ โอ้โหวันนี้ เหมือนเดิม ปลาไม่มา อันนี้ โอ้แต้มแรกมาแล้วครับ โอ้ยกินตั้งแต่ตอนไหนเนาะนี่ โอ้แต้มแรกแหกหมาครับผม โอ้ยโดนปูตอกหางมาแล้วครับ นี่ครับผมแต้มแรกแหกหมาน คือ แจ๋วเลยแจ๋วเลย เดี๋ยวไอ้คันนี้เอาไว้ก่อนครับ เดี๋ยวค่อยมากู้ขอดูเบ็ดให้หมดก่อนผมไม่มีครั้งหนึ่งผมที่ ผมถ่ายคลิปอย่างนี้แหละปกติอย่างนี้แหละคือยังไม่กู้นะ พอถ่ายคลิปเสร็จแล้วเดินกลับมาปลาติดเฉยเลย <laughs> เดี๋ยวยังไม่เกิดดีขึ้นนี่นะเกิดขึ้นแค่ครั้งเดียวเลยนะครับกินช่วงเช้าเลยครับ อ่ะไปดูกันต่อครับ โอ้มาขนาด มาแล้วแต้มแรกครับมาแล้วครับ4แต้มแล้วครับคลิปนี้ แดงปูกินไหมโอ้โหปูไม่กินครับ ใส่เหยื่อปูไว้ฝั่งนู้น แดงขวามือ ซ้ายมือโอ้โห นิ่งเสียบ โอ้นี่เหยื่อหมด นี่มาคืนตัวแรกตรงนี้แหละโอ้โหบิดนิ่งเลยครับตัวใหญ่ แทบไม่ดิ้นเลยทีสองตัวนั้นดิ้นเอาดิ้นเอาเลย โอ้ อะไรกินวะเนี่ยโอ้ไม่ติดครับผม โอ้โหน้ำรอไอ้น้ำขึ้นครับโอ้เขียดนอนสบายเลย น้ำขึ้นพี่น้อง โอ้ ตรงนี้ไม่ได้ใส่เหรอ โอ้เหยื่อปู เหยื่อปูไม่ทำงานเลยครับ อยู่ใกล้บ้านเขาจะใส่ทิ้งไว้อยู่ครับ เหยื่อปูเงียบกริบเลยทุกคน เหยื่อปู น้ำมันเพิ่ม ทำไมเป็นงั้น โอ้ติดปลาช่อนอีกแล้วพี่น้อง นี่โอ้กระปูตัวกระปูตอกแล้วครับ โอ้ ติดตั้งแต่ตอนไหนเนาะนี่ โอ้หางหายครับ อย่ามาลุ้นเบ็ดปลาไหลด้วยกันครับ ใส่ทิ้งไว้เมื่อคืนเหยื่อเขียดตายครับผม เขียดตายอีกคันหนึ่งผม เอามาใส่ตรงนี้ครับ ไม่รู้ว่าปลาไหลไหม แต่ขอลุ้นก่อนครับโอ้โหเหยื่อเบ็ดปลาไม่ติดนะ เหยื่อปูไม่ติดครับ เบ็ดปลาไหลเป็นไง เฮ้ย เชือกไม่ตึงแต่ว่าเชือกเยอะหายไปเยอะเลย เอ้า เฮ้ยทำไมติดอ่ะ เอ้ยติดอะไรวะทุกคน มันดึงเชือกไปเกือบสุดอะ โอ้ ไม่ติดครับ พาด แล้วติดอะไรตะกี้เนี่ย เหยื่อหมดเลยครับ โอ้ย ถ้ามีเหยื่อไส้เดือนนะแจ๋วเลยครับ ลูกกระปูตองหมดเลยครับเหลือแต่หางกุดเลยครับผม โอ้ นี่ครับ2 แต้มแล้วผม <laughs> ตายหมดเลย โอ้ เสียดายครับ มา 2 แต้มครับ ห้าแล้ว ห้าแล้ว โอ้ หมานขนาดครับผม 5 แต้มครับ อ่ะ โอเคครับผม มันเหมือนกับพรหมลิขิต สวรรค์อะไรดลบันดาลใจนะครับผม ได้เท่ากันอีกแล้ว
หมานคู่
หมานคู่เลยครับ ได้ปลากันกลับบ้านนะครับ คนละ 5 แต้มนะครับ เช้านี้ เอ้ย ทั้งคืน คลิปนี้นะครับผม เมื่อคืนได้ 3 แต้ม ไซส์เกือบเท่ากันหมดเลย ตอนเช้าก็ได้อีก 2 แต้มนะครับ โอ้ แต่พันนั้นจะใหญ่กว่าหน่อยนึงนะครับผม
กินดีอยู่ดี
ผมส่วนมากจะเป็นปลาช่อนน้อยโดนปูกัดซะมากกว่าครับ
นี่ ได้สำคัญเลย
หางหายครับผม ไม่ใช่ห่างหายนะ หางหาย โอ้ ใส่สวยอยู่ พันนั้นได้ใส่สวยเลยครับ
โอ้ อ้อม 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 หุ่ม บ่หุ่มเลยครับ
เกือบโล จะจับ โอ้
เอ้า
จับนี่ก็เกือบโลครับ
นี่ครับ ใกล้กิโลแล้ว กินลึกตัวหนึ่ง
กินลึกมันบอกเบ็ดอ่อนเลย เอา ไปละ โอ้ มันเท เหยื่อเขียดครับผม โอ้ แต่ถือว่าหมานนะ แต่บ้านผมปีนี้น้ำมาช้าแล้วก็ได้ขนาดนี้ถือว่าแจ่มเลยนะครับผม ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่องพรานรัน ตรันไทยบ้านหรรษา Channel นะครับผม
ครับผม
ทางเพจ Facebook นะครับ แล้วก็ผมเหม่าผจญภัยที่บ้านนอกนะครับ วันนี้เราสองคนกลับบ้านก่อนครับ สนุกจริงๆ หมายนี้นะครับผม
เยี่ยมเลยครับ
แม่เดินเพลิน
น้ำดีขนาดเลย
เออ น้ำก็ดีครับผม เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ